เลขธูปนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปเลขธูปนะคะรอสัญญาณ confirm สวัสดี 200,000 คนค่ะ สวัสดี 200,000 คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะย้ำนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเข้ากลุ่มไม่ได้กลุ่มปลอมแล้วค่ะนะคะเพราะว่ากลุ่มจริงเนี่ยลูกค้าได้เข้ากันหมดทุกคนแล้วนะคะลูกค้าขาใครไม่มีที่ซื้อไม่มีที่แทงนะคะสมัครได้นะคะเว็บพารวยใครไม่มีที่ซื้อที่แทงสมัครได้นะคะเว็บพารวยนะคะ ขอลงกลุ่มก่อนนะคะลูกค้าขา สวัสดี 20,000 206,000 20,000 สวัสดี 206,000 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเตรียมแคปหน้าจอค่ะ เตรียมแคปหน้าจอนะคะเตรียมแคปหน้าจอนะคะเลขธูปปู่พร้อมแล้วนะคะหนึ่งขอย้ำนะคะหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟไม่รับเงินใดๆทั้งสิ้นทุกบาททุกสตางค์ไม่รับนะคะหากลูกค้าท่านใดที่ถูกหวยและมีโชคกับหนึ่งแล้วต้องการทำบุญร่วมกันสามารถโอนบัญชีพระครูบาได้เลยสถานที่ตรงนี้จัดสร้างจากเงินของหนึ่งเองนะคะหนึ่งจะไม่มีการรับทำบุญใดๆทั้งสิ้นไม่มีการรับนะคะไม่มีการรับและไม่มีการร่วมบุญใดๆทั้งสิ้น สังเกตนะคะคนดูจะเริ่มลดลงเพราะว่าตอนนี้สมาชิกในกลุ่ม VIP มี 400,000 คนค่ะทุกคนออกไปดูเลขกันเรียบร้อยแล้วนะคะใครไม่มีเว็บเล่นจิ้มที่ปักหมุดได้เลยนะคะเว็บพารวยนะคะเว็บพารวยนะเว็บพารวยสีแดงนะคะเว็บพารวยสีแดงนะคะคนดูจะลดลงไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าสมาชิกในกลุ่มกำลังไปเอาเลขกันอยู่ค่ะ โอเคนะคะหนึ่งจะให้แคปหน้าจอแล้วใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะลูกค้าขาขอให้ถูกหวยนะคะขอให้มีโชคนะคะพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีเขียวเตรียมกระเป๋าตังค์นะคะเตรียมเสียงมากรี๊ดด้วยกันนะคะ200,000 คนขา ฟังเลยนะคะหนูให้เป็นเพียงแค่แนวทางถึงจะเข้ามาแล้ว8งวดติดหนึ่งก็ยังพูดคำเดิมเลยค่ะว่าหนึ่งไม่สามารถยังรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรหนูเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งเป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่มาจุดขอพรปู่ขอแนวทางจากปู่แล้วปู่ให้เลขมาปู่เมตตาปู่ให้โชคมาหนูก็เลยนำมาบอกต่อกับแม่ๆที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งจะบอกแค่ว่างวดนี้มี2อย่างที่คุณจะระวังค่ะ1เว็บไม่เจ้ามือไม่รับ2เจ้ามือไม่จ่ายมี2อย่างค่ะที่คุณจะต้องเจอนะคะเตรียมตัว capture หน้าจอสักครู่ค่ะลูกค้า คนดูเยอะไลค์ค่ะ มา สวัสดีนะคะเตรียมตัวแคปหน้าจอกันนะคะเดี๋ยวหนึ่งขอ1 นาทีนะคะ เห็นอะไร เล่นตามนั้นนะคะ ใครเห็นอะไรเล่นตามที่คุณเห็นแต่ถ้าจะถามว่าหนึ่งเห็นอะไรเดี๋ยวหนึ่งบอกถ้าคุณรอขอเป็น 230,000 คนแล้วกันนะคะหนึ่งจะให้แคปหน้าจอทีเดียวสวัสดี 226,000 คนดูขอ 230,000 คนแล้วกันนะคะหนึ่งจะให้แคปหน้าจอทีเดียวนะคะสมาชิกในกลุ่มจิ้มเรียบร้อยแล้วนะคะแทงเรียบร้อยแล้วนะคะ 230,000 คนแล้วแคปหน้าจอค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กด1ขึ้นมารอนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กด1ขึ้นมารอค่ะ ที่บ้านเลยลูก ที่บ้านเลย ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กด1ขึ้นมารอนะคะสวัสดี 236,000 คนดูย้ำนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเป็นคนธรรมดาไม่สามารถอย่างรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร เสียงพี่ดังมาถึงอีไลท์เลย ก็อยู่ด้วยกันค่ะน้องบอล บอลจุดได้อะไรลูก เอาเหรอ เนี่ยนะ รอบเนี้ย ไม่ใช่แล้วเอานี่ไปมาเร็วๆ เอาที่นี่ไป ให้หยิบให้เหรอ ไปแทงเลยค่ะ ไปแทงเลยไม่ต้องรอแล้วค่ะไปแทงได้เลยค่ะเอาสายชาร์จ ขอสายชาร์จต่อมาต่อหน่อย ปีเสียหยกค่ะลูกค้าหยกเขียวเหนียวซับใครรับปีเสียหยก CF หยก299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ใครรับปีเสียหยก CF ปีเสียหยกนะคะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้าค่ะใครที่ทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นใครรับพิมพ์ CF มาเลยค่ะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ใครรับ CF มานะคะ299นะคะต่อที่รุ่นมหาเศรษฐีที่หนึ่งใส่อยู่หนึ่งใส่อยู่เป็นปีเสียรุ่นมหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีในหนึ่งเส้นจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียค่ะตัวผู้จะทำหน้าที่ในการหาเงินหาทองดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองแล้วนำมาฝากไว้กับตัวเมียมหาเศรษฐีเส้นเดียวได้ในเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองความ ค้างหนักมากเลยอะ19 บาท19 บาท399 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะ ลูกค้าหนึ่งขอปล่อยแค่นี้นะเพราะว่าไลฟ์แบบไลฟ์มันจะตัดนะคะ เหรียญปู่499 บาทจัดส่งฟรีค่ะ วนนะคะเหรียญปู่1เหรียญนะคะ499 บาทจัดส่งฟรีธูป159 บาทจัดส่งฟรีค่ะหินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียดูดซับ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียหยกนะคะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ มหาเศรษฐี399 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียเดี่ยวด้ายแดง299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ จริงๆแล้วก็ มีเรื่องแบบ เลขธูปหนึ่งเห็นเป็นเลขอะไรใช่ไหมคะ อาม กระดาษอยู่ไหน กระดาษ ลูกน้องก็หูไม่ค่อยจะดี กระดาษจะไปยื่นอะไรไกล ที่เขียนเมื่อกี้ อ่ะหนึ่งเห็นเลขธูป เดี๋ยวก่อนขอถามก่อนว่า เอาอีกเครื่องหนึ่งมาดิ อีกเครื่องนึงอยู่ไหน นั่นนะครับอีกเครื่องนึง เอาให้หน่อยครับ
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
อยากรู้ว่าเขาเห็นเป็นเลขอะไรกัน อยากรู้ว่าเห็นเลขธูปปู่เป็นเลขอะไรกัน หนึ่งเห็นเป็นเลขนี้ อ่ะ แคปหน้าจอนะคะใครแคปแล้วนะคะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะใครเห็นเลขธูปปู่เป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะคะโดยส่วนตัวหนึ่งเห็นเป็น8โดยส่วนตัวหนึ่งเห็นเป็น8นะคะหนึ่งเห็นเป็นเลข8ส่วนตัวหนึ่งนะส่วนตัวหนึ่งเห็นเป็นเลข8นะคะแต่คนอื่นเห็นเป็นเลขอะไรหนึ่งไม่แน่ใจนะคะลองพิมพ์ขึ้นมา ใครเห็นเป็นเลขอะไรลองพิมพ์ขึ้นมานะคะแต่ส่วนตัวหนึ่งเห็นเป็นเลข8นะคะ ส่วนตัวหนึ่งเห็นเป็นเลข8หนึ่งเห็นเป็นเลข8หนึ่งเห็นเป็น168แต่หนึ่งไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นเป็นเลขอะไร